ชลินนะครับ อ่าเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดห้าแชะหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะเป็นตะกรุดเงินทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังก็จะมีเพชรหน้าทั่งนะครับเข้ามาสี่องค์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีแตกต่างกันนะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับมีตะกรุดสั้นตะกรุดยาวนะครับ ตะกรุดสั้นตะกรุดยาวนะครับอ่า นี่ก็จะเป็นห้าแชะพิมพ์พระรอดทั้งหมดเลยนะครับสี่เหลี่ยมห้าแชะมีไหมนะครับสี่เหลี่ยมห้าแชะเหลืออยู่หนึ่งองค์นะครับ สี่เหลี่ยมห้าแชะเหลืออยู่หนึ่งองค์นะครับ อ่าองค์นี้จะเป็นสี่เหลี่ยมห้าแชะนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับพระบางองค์อาจจะไม่ได้อยู่ที่นะครับ อ่าองค์นี้จะเป็นสี่เหลี่ยมห้าแชะนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับพระบางองค์อาจจะไม่ได้อยู่ที่ อาจจะมีแตะไปบ้างเล็กน้อยนะครับอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รับประกันแท้ให้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ก็หลวงพ่อแดงนะครับวัดศรีมหาโพธิ์นะครับเมื่อวานก็ได้ไปนะครับเดินทางไปวัดศรีมหาโพธิ์มานะครับก็ได้อ่า พระเครื่องนะครับพระเครื่องสายหลวงพ่อทวดอ่าหลวงพ่อแดงนะครับมาบางส่วนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับแสงไฟโอเคหรือเปล่านะครับ อ่าตรงบริเวณหน้าผากนี้ก็จะเป็นร่องรอยของการกดพิมพ์นะครับเนื้อว่านไม่ประติดประต่อกันสักเท่าไหร่นะครับไม่สมานตัวกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างว่านะครับพระเนื้อว่านนะครับพระเนื้อว่านจะให้แบบกิ๊บๆเลยนะครับก็ค่อนข้างจะหายากนะมูลค่าก็จะสูงตามความสวยงามความสมบูรณ์ขององค์พระ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ อ่าแล้วก็จะมีกรรม